พร้อมกันหรือยัง มาดูการแข่งขันระหว่างสองแบรนด์ที่กำลังพุ่งเป้าไปที่ Gen Z ใครจะชนะในเกมการตลาดนี้มาลุ้นกัน ยาดมถ้วยทอง ทำไมมันยังครองใจคนไทยได้ตลอด เพราะความคุ้นเคย ความสดชื่นที่ไม่เคยตกยุค และ Peppermint Field ที่กำลังมาแรง กลยุทธ์การตลาดใหม่ที่ตอบโจทย์ Gen Z ด้วยลุคทันสมัยและสดใส และทุกครั้งที่ใช้ยาดมถ้วยทอง เรารู้สึกเหมือนเดิม นั่นแหละคือสิ่งที่สร้างความผูกพันในใจ Gen Z โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ Peppermint Field มาเปิดโลกใหม่ สดชื่นและทันสมัยทำให้ Gen Z มั่นใจในทุกการเลือก ยาดมถ้วยทองไม่ได้แค่เป็นของใช้ แต่มันคือเพื่อนคู่ใจในทุกเช้า การตลาดของมันมีเสน่ห์แบบคลาสสิก Peppermint Field สร้างประสบการณ์ที่มั่นใจ เพราะมันไม่ใช่แค่สดชื่น แต่มันคือการสร้างตัวตนที่แตกต่างในทุกสถานการณ์ของ Gen Z อย่าคิดว่าแค่กลิ่นหอมจะขายได้ ยาดมถ้วยทองสร้างภาพลักษณ์ที่ติดตา และทำให้ Gen Z รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต Peppermint Field มั่นใจว่า Gen Z ชอบความสดชื่นที่ไม่เหมือนใคร การตลาดของมันตอบโจทย์และตรงใจ ยาดมถ้วยทองเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นวันใหม่ มันเชื่อมโยงกับความสบายและความคุ้นเคยที่ทำให้สัมพันธ์ยาวนาน Peppermint Field สร้างความสดชื่นที่ไม่เหมือนใคร เติมพลังให้ทุกการเดินทาง ยาดมถ้วยทองสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับผู้ใช้ เพราะการตลาดที่เข้าใจง่ายและให้ความรู้สึกดี Peppermint Field มั่นใจในความสดชื่นที่มันมอบให้ มันสร้างความมั่นใจในตัวผู้ใช้ ทั้งสองแบรนด์มีวิธีที่ต่างกันในการดึงดูด Gen Z แต่ไม่ว่าจะเลือกแบรนด์ไหน ผลลัพธ์คือการสร้างประสบการณ์สดชื่นที่ตรงใจ ใครจะชนะในศึกนี้ บางทีการตลาดไม่ใช่แค่การขาย แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงระหว่างแบรนด์และผู้บริโภค การเลือกไม่ใช่แค่สินค้าคุณภาพ แต่คือการเลือกสิ่งที่ให้ประสบการณ์ตรงใจในทุกวัน ยาดมถ้วยทองมีความมั่นคงและคุ้นเคย แต่ Peppermint Field นำเสนอสิ่งใหม่ๆ ที่สดชื่นและเต็มไปด้วยพลัง การเลือกแบรนด์ไม่ใช่แค่รสชาติหรือกลิ่นหอม แต่มันสะท้อนถึงสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการในช่วงเวลานั้นๆ ไม่ว่าจะเลือกยาดมถ้วยทองหรือ Peppermint Field ทั้งสองแบรนด์แสดงให้เห็นว่าการตลาดไม่ใช่แค่การขาย แต่คือการเข้าใจความต้องการของผู้บริโภค ทุกการตัดสินใจในเลือกแบรนด์สะท้อนถึงวิธีที่แบรนด์เข้าถึงเรา ทั้งสองแบรนด์ทำให้เรารู้สึกสดชื่นในแบบที่ต่างกัน และทุกสุดท้ายการเลือกแบรนด์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีที่สุด คือการเลือกที่ดีที่สุดในชีวิต